ชุดนี้ก็จะเป็นโกรทฮอร์โมนครับมีโกรทฮอร์โมนบำรุงเซลล์แล้วก็พลังโสมนะครับ อ่าเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น โกรทฮอร์โมนนะครับ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ จะเพิ่มปริมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ราคาเท่าเดิมนะครับ สรรพคุณนะครับเป็นวิตามินแร่ธาตุที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในระบบสืบพันธุ์นะครับ น้ำเชื้อไก่แข็งแรง ไข่ตก บำรุงเลือด บำรุงร่างกาย กระดูกและโครงสร้าง ผิวพรรณเปล่งปลั่ง น้ำขนสวย ทนทานต่อโรคที่เกิดจากไก่ ให้กินวันละ หนึ่งถึงสอง หลอดบีบนะครับ เช้าเย็นนะพี่ ตัวนี้นะครับเป็นตัวบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีเลยครับ แล้วก็ถ้าเราเอามาเลี้ยงบำรุงออกชนได้นะครับ มันจะเป็นตัวเลี้ยงให้ไก่สมบูรณ์ดี หน้าแดงงอนแดง รักษาพวกไก่หน้าซีดเดี๋ยวซีดเดี๋ยวแดงได้เลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น บำรุงเซลล์นะครับ อ่า แพ็กเกจใหม่ก็เพิ่มปริมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ราคาเท่าเดิมเหมือนกันนะครับ วิตามินเสริมสำหรับเสริมสร้างไก่ชนโดยเฉพาะนะครับ บำรุงเซลล์ สรรพคุณนะครับ เสริมสร้างเม็ดเลือดแดงเพิ่มพลังงานกล้ามเนื้อบำรุงขนให้เงางาม และบำรุงกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่ง ทำให้ไก่คึกคัก ร่างกายสมบูรณ์และแข็งแรงครับ วิธีใช้ก่อน เลี้ยงก่อนชน ระหว่างชนและหลังชน ฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาเร็วนะครับ เช้าเย็นทีละหนึ่งหลอดบีบนะครับ ตัวนี้ก็ขวดละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ผมปักหมดหรือยังเอ้ยเดี๋ยว ขอโทษครับลืมปักตะกร้านะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าให้แป๊บนึงนะครับ ตัวที่สามนะครับ พลังโสมเกาหลีบินดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเม็ดลูกกลอนนะครับ สรรพคุณนะครับ สมุนไพร พลังโสมเกาหลี บำรุงประสาทสายตาคล่องแคล่วว่องไว และระบบอวัยวะภายในมีแคลเซียม บำรุงกระดูก บำเลือดลมดี เลือดฝาด ระบบขับถ่ายดี ไก่คึกและดุดัน บินดีตีแรงขึ้นนะครับ โสมเกาหลีแท้ๆครับ เครือโกรทฮอร์โมนนะครับ อ่ากระปุกนี้ก็ หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับ หนึ่งกระปุกมีหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดนะครับ วิธีใช้ก็เช้าเย็นครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับ อ่าเซตนี้นะครับ สามขวดนี้ เลี้ยง สิบสี่ วันพร้อมออกชนได้เลยครับ